ชังกี้ไบท์แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ว้าว
เนี่ยแล้วสีสันแบบสวยงามมากมึงได้ดู
คนทั้งบ้านจะต้องน้ำลายไหลไปกับแม่
ว้าวกัดว้าวอร่อยเวอร์จริงๆขอชมตัวเองหน่อยเพราะเป็นคนแบบทำอาหารด้วย feeling
อ้าวก็ได้เหรอ
ก่อน อุ้ยน้ำตาหยดเลยอ่ะแม่เอ้ย
เอาละ
คราวนี้แม่ไม่ง้อนะ
เฮ้ยโอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว้าว เวอร์
พ่อลูกสองคนนี้ทำอะไรกันเนี่ยเคี้ยวกันงุบงับงุบงับเนี่ย
คือตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือความสุขของครอบครัวเลยทุกครั้งที่เราได้กินเจ้าตัวนี้
อะไรเอ่ย
นักเก็ตไก่ SunValley กัดว้าวอร่อยเวอร์จริงๆเป็นของโปรดของครอบครัวไหนว้าวเวอร์สิไหนกัดว้าวสิ ว้าวโอ้โหแล้วก็ไปเล่นแล้ว นะฮะอุ้ย ตกใจ ตกใจ
<laughs> ว้าว กินกันแล้วเหรอเนี่ย
กินแล้วก็เปิดตู้เย็นเปิด freeze มาเจอแช่อยู่ก็เอาออกมาเลย
เป็นยังไงอร่อยไหมชอบไหม
แม่คือของโปรด number one ของครอบครัวเราอยู่แล้วแม่ไปซื้อไหนมาเนี่ย
ก็แม่บอกแล้วว่าแม่ไปลูเม่มาร์เก็ตมาแม่ก็เลยตุนไว้เพียบเลยจะบอกให้เพราะเขาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอ่ะเขาตั้งแต่วันที่17ถึง30พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
โปรโมชั่นยังไงบ้าง
โปรโมชั่นเขามีส่วนลดสูงสุดถึง15 บาทเลยนะแม่คำนวณเด็ดสละตะทุกอย่างหมดแล้ว
เชื่อคำนวณจริงเวลาไปซื้อของโอ้แม่เจ้า
คือ เดาได้ว่าน่าจะเต็มตู้เย็น
ใช่เพราะว่าแม่คำนวณมาแล้วว่ายังไงก็คุ้มมากเวอร์แล้วบอกได้เลยว่านักเก็ตไก่ของเขาเนี่ยเป็นเมนูโปรดของที่บ้านเราอยู่แล้ว
เมนูโปรดของพ่อของพ่อของลูก
ทั้งพ่อทั้งโพทั้งแม่เลยอะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้ม
แต่คราวนี้พอมีโปรแม่ไปซื้อมาแล้วเห็นแม่ซื้อตัวใหม่ของเขามาด้วยที่เป็นตัวนี้คือ SunValleyชังกี้ไบท์ ก็คือเป็นไก่ชุบแป้งทอดกรอบอีกสไตล์หนึ่งซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ยเวลาเราทอดนะเรากินเราไม่จิ้มซอสเลยมันอร่อยจนไม่ต้องจิ้มเพลินมากคุณจะกินในช่วงแบบเป็นอาหารว่างก็ได้จะกินในมื้อหลักก็ได้แล้ววันนี้มีแขกมาบ้านเพราะมีเพื่อนของน้องโพมามีเพื่อนของที่บ้านเรามาก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ SunValleyชังกี้ไบท์ตัวเนี้ยเพราะดูแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายๆแบบออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆก็เลยอยากจะต่อยอดมาทำให้แบบว่าวิริตขึ้นไปอีก กับเมนูสุดฮิต
เดี๋ยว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 พ่อวิริตขออีกทีอะไรมันวิริตเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เอากับเมนูที่มันวิริตขึ้นไปอีกไง
วิริตค่ะ
วิลลิสมลา
วิริตสมาราขึ้นไปอีก
มัน ไม่ใหญ่แน่นะวิริต
<laughs> ไม่ใช่นะวิ ก็คืออะไรรู้ไหมครับ
เมนู
SunValleyชังกี้ไบท์แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ว้าว ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าพ่อจะทำเมนูอะไรแต่แม่หุงข้าวรอแล้ว
หุงข้าวเราแล้วซึ่งเราก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายนะครับผมตาม
<laughs> ใช่
ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะชั้นนำทั่วไปนะครับก็ไม่ยากการทำเคอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมันต้องมีมันฝรั่งแน่นอน
ใช่
มันต้องมีแครอทหั่นแบ่ง4แบ่ง6แล้วแต่ชิ้นที่คุณชอบลวกไว้ก่อน การที่จะขึ้นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีส่วนประกอบของผลไม้หลายอย่างพ่อมานั่งคิดดูแล้วเนี่ยกว่าจะได้กินกันคงนานเลยไปสำเร็จรูปครับผมนานๆชาคริตจะสำเร็จรูป เดี๋ยวพ่อจะทำซอสแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับผมส่วนแม่ง่ายมากน้ำมันทุ่มๆหน่อยทอดชังกี้ไบต์จาก SunValley ให้พ่อนิดหนึ่ง
เพราะมันกัดว้าวอร่อยเวอร์
เพราะมันกัดว้าวอร่อยเวอร์
เหมือนพ่อเลยอะแบบพอกัด
ว่าแล้วขอกัดอีกแล้วนี่ฟังเสียงนะนี่ขนาดนักเก็ตนะ
พ่อ
เฮ้ย
ได้ยินไหม
ได้ยินถึงนี่เลยอ่ะ
คุณผู้ชมอาจจะยังได้ยินไม่ชัด
อื้อหือ
เริ่มกันดีกว่านะมาเรามีหอมใหญ่แน่นอนนะครับผมนี่โอ้โหเท่เหมือนเชฟฝรั่งมั้ง
เอาไหม
แน่นอนนะครับผมเพิ่มความอร่อยให้กับแกงกะหรี่ครับ
มีหอมมีหอม
มีหอมมีหอม
อืมอืม
แม่ทอดเลยง่ายมากก็แค่ตั้งน้ำมันนะครับผมแล้วก็ deep fry หรือถ้าเกิดบางคนแบบว่าอยากจะทอดกับหม้อทอดบอกเลย work เหมือนกันหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับก็ work เหมือนกัน
พ่อ
ครับ
รายการอาหารใหม่เห็นออกทีวีคนเขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองพ่อ
อันนั้นรายการ Star Chef Thailand นะครับผม
เออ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 ตื่นเต้นมากสนุกมาก
ใช่ก็เป็นรายการที่แบบว่ามาสร้างดาวดวงใหม่ในวงการอาหารไทยนะครับผมซึ่งก็เปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความรู้มีความรักในเรื่องอาหารเนี่ยนะครับผมมาแข่งขันกันแม่เป็นไรครับ แม่น้ำตาไหลเดี๋ยวพ่อเป็นคนหั่นแล้วทำไมไปแสบที่แม่ล่ะ
นั่นน่ะดิโอ้ยพ่อ
ซึ้งเหรอซึ้งซึ้งเหรอ
ครับ รักพ่อแหละใช่ไหม
โอ้ย
โอ้
อุ้ยน้ำตาหยดเป็น
เอาละ
หยดเลยอ่ะแม่เอ้ย
นะตอนนี้พ่อก็กำลังที่จะแบบว่ายีนะครับหอมออกมาให้แตกเป็นเส้นๆให้มากที่สุดเพื่อที่มันจะง่ายแก่การที่เราจะไปผัดไหนให้เขาดูซิหนูวาดอะไรหนูวาดอะไร วาดอะไรครับ ระบายสีอะไรเอ่ย
นั่นก้านกล้วยป่ะครับ
ใช่ครับก้านกล้วยกอแก้วต้นอ้อนะฮะอ่ะ เสร็จในทางกลับกันนะครับผมก็กำลังจะทำซอสคือปัญหาคือโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินชังกี้ไบต์แล้วก็จะหายเพราะอารมณ์จะดีมีความสุขอ้าวมาหม้อผมเริ่มร้อนแล้วทุกอย่างจะจบในหม้อเดียวนะครับสำหรับเคเระของผมหรือว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเราจะเอาหอมลงไปโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเราจะทำ caramelize onion ก่อนตอนนี้พ่อก็จะผัดหอมไปเรื่อยๆเริ่มไฟแรงก่อนพอหอมลงได้สักแป๊บหนึ่งลดไฟลงมาปานกลางเพื่อที่เราจะได้สีที่แบบมีความแบบ char นิดหนึ่งอย่าปล่อยให้เขาอยู่เฉยๆเราต้อง move เขา around เรื่อยๆฉีกง่ายไหมแม่
มากค่ะก็
ฉีกง่ายมากนะครับใช้ง่าย
นี่ไงเขาจะมีที่ตรงนี้ให้ฉีกแต่ว่าแม่พลาดไปฉีกตรงนี้
คือจริงแล้วเขาคิดมาให้แล้วนะแม่งซอนมาก็
ไม่ก็หอมของคุณเนี่ยมันทำให้สติสตังแม่แบบว่า
แล้วดูสิครับสีสวยงามหอมที่ผมกำลังผัดอยู่ได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำมาใส่มาประมาณสักประมาณลิตรครึ่งนะครับเพราะว่าเราจะใช้ถึง4ก้อนด้วยกันเราหั่นแบ่งสีเอาไว้นะครับผมแล้วเราจะใส่ลงไปก่อนสัก3ก้อนเพื่อดูความเข้มข้นแล้วก็ดูความงวดของน้ำด้วยและเดี๋ยวเราจะมีน้ำไว้เผื่อเติมกับ1ก้อนสุดท้ายนี้ไว้แต่ง texture ที่เหมาะสมก็คนไปเลยแล้วพอ texture เราได้เราก็แค่ใส่มันแล้วก็หอมลงไป ตอนนี้เนี่ยนะครับผมใส่ไปแล้วนะครับผมทั้งหมด 4 ก้อนนะครับก็คือเท่ากับ 1 แพ็คของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นสำเร็จรูป ซึ่งตอนนี้ขอชมตัวเองว่าปริมาณน้ำที่กะไปประมาณว่า 1.3 1.5 ลิตรพอเป๊ะอีกแล้ว แบบไม่ต้องตวง ขอชมตัวเองหน่อยเพราะเป็นคนแบบทำอาหารด้วย feeling <laughs> คราวนี้พ่อเห็นไหมพ่อใช้ไฟอ่อนแล้ว ถัดไปมันฝรั่งก็ลงเลยปั๊บปั๊บ
ต้มมันไว้ก่อนจะดีหรือว่าประมาณไหนอะพ่อ
ก็จริงๆก็เร็วกว่า ก็เร็วในการที่เนี่ยเรามาทำปุ๊บเนี่ยมันก็มีความนิ่มแล้วเราก็ตุ๋นอีกสักหน่อยหนึ่ง
สักหน่อยหนึ่งให้มันนิ่ม
สักประมาณ 5 นาทีก็พอ แต่บางคนถ้าเกิดชอบแบบนิ่มๆเลยก็ไม่ผิดอะไร เรามาดูชังกี้ไบต์กันดีกว่า
จะบอกว่าของเขานะโอ้โหมันที่ติดกับกระดาษทิชชู่เนี่ยน้อยมากก็ไม่เนี่ยเห็นไหมไม่ติดมือ แล้วดูเนื้อไก่ของเขานะ ดูนะ เนื้อไก่เขาเป็นเส้นๆเลย
คือนี่แสดงให้เห็นถึงว่า
ใช่
ไก่ที่ใช้เนี่ยคือเป็นไก่ทั้งชิ้นจริงๆ
ใช
ไม่ใช่เป็นไก่ก้อนที่มาปั้น
่
อื้อหือ
คือผมรับประกันเลยว่าถ้าเกิดคุณมีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเก็ตไก่หรือว่าชังกี้ไบต์
อ่ะ
SunValley ติดบ้านไว้นะ มันจะกลายเป็นเมนูโปรดของครอบครัว เพราะมันเป็นได้ทั้งของว่าง จะเป็นอาหารหลักจะเป็น
ใช่
adapt มาดัดแปลงเป็นเมนูอย่างที่ผมกำลังทำในวันนี้แกงกะหรี่ของพ่อก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือแค่กำลังตุ๋นให้แบบว่าให้มีความเหนียวเข้มข้นขึ้น
ใช่ ถึงเวลาที่ทุกคนทางบ้านจะต้องน้ำลายไหลไปกับแม่
ไม่จริงหรอกเพราะน้ำลายอ่ะไหลไปกับพ่อ
อ้าว
ปูตั้งนานเดี๋ยวนะ
กัดว้าวอร่อยเวอร์จริง
แต่เอาจริงๆคราวนี้แม่ไม่ง้อนะ
เฮ้ย
งอ
เพราะว่าแม่มีช้อนของตัวเอง <laughs> ไม่ป้อนก็ไม่เป็นไร
บอกเลยว่าดีใจมากที่ตอนนี้มีขายในไทยแล้ว ก็กลายเป็นอันดับหนึ่งของความอร่อยที่บ้านเราเนี่ยต้องยกให้
ค่ะ ใช่
SunValley เขาแล้ว เขายังการันตีความอร่อยมาแล้ว
ใช่
13 ประเทศทั่วโลก
ใช่ครับ
และผลิตภัณฑ์จาก SunValley เนี่ยยังมีตัวเลือกอีกเยอะ คือคุณสมบัตินะครับของผลิตภัณฑ์ของ SunValley ตอบโจทย์ทั้ง 5 ประสาทสัมผัสของเรา 1 เลยแน่นอนนะครับ เนื้อไก่ที่แน่น ๆ รูปทรงขนาดเนี่ยนะครับผมสม่ำเสมอสีสันจะสวยงามหอมมากนะครับมีการหมักคลุกเคล้าที่กลมกล่อมชุบแป้งทอดกรอบสูตรพิเศษของเขาที่กรอบนานกัดไปกรุบและที่สำคัญตั้งแต่
อืม
17 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยไปที่ Gourmet Market ลดสูงสุด 15 บาท
15 บาท
อย่าลืมไปตุนกันได้เลยเก็บได้นานอร่อยทั้งครอบครัวจริงจัง
ใช่
ขนาดพ่ออยู่ตรงนี้ยังได้ยิน โอ้ยและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งให้เราด้วยนะครับ
อื้อหืออื้อหือ